ชายอีกหนึ่งคนนะครับที่มีสายเลือดของตระกูลแอคเคอร์แมนไหลอยู่ในตัวทำให้เขานั้นกลายเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่แข็งแกร่งมากๆรวมไปถึงโหดเหี้ยมและเลือดเย็นมากอีกคนหนึ่งในเรื่องเลยล่ะครับชายที่ทำการฆ่าสารวัตรทหารไปกว่าร้อยคนทำให้คนในเมืองนั้นก็ต่างหวาดกลัวเขานะครับชื่อเสียงเนี่ยเรียกได้ว่ากระชอนไปทั้งเมืองเลยผู้ที่เป็นเพื่อนกับกษัตริย์อูรินะครับจนทำให้การกวาดล้างตระกูลแอคเคอร์แมนนั้นหยุดลงอย่างสมบูรณ์ใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex นั้นจะพาไปดูอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่อยู่ในสายเลือดแอคเคอร์แมนและเรื่องราวของชายที่ได้ชื่อว่าเป็นจอมเชือดอย่างเคนนี่แอคเคอร์แมนกันครับ เคนนี่นั่นเองครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับใน Attack on Titan ที่ตัวของเขานั้นมีสายเลือด เอ็กเคอร์แมน หรือว่า แอคเคอร์แมน นะครับซึ่งผมนั้นเองนะครับจะขอออกเสียงเป็น แอคเคอร์แมน และกันตามความคุ้นชินของผมนะซึ่งเขาเองเนี่ยก็มีความดิบเถื่อนรวมไปถึงความโหดเหี้ยมจนวันหนึ่งนั้นนะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นและทำให้เขานั้นนะครับจะต้องกลายเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้นครับซึ่งวันนี้นั้นเราจะมาดูเรื่องราวของชายคนนี้กันแต่ก่อนอื่นนะก็ต้องขอเตือนมันอย่างเคยแหละครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้มีการเปิดเผยสาระสำคัญในอนิเมะและมังงะเรื่อง Attack on Titan หากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่อยากโดนเปิดเผยสาระสำคัญนะส่วนนี้ก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้กันไปก่อนได้เลยครับเอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ซึ่งก่อนอื่นนั่นเองนะครับเราจะต้องมาดูประวัติของเคนนี่แอคเคอร์แมนกันก่อนครับเคนนี่นั่นเองครับเป็นมนุษย์เพศชายนะที่ตัวของเขาเนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นมาในตระกูลแอคเคอร์แมนพ่อและแม่ของเคนนี่นั้นเนี่ยไม่ได้มีการปรากฏข้อมูลออกมานะว่าเป็นใครกันแน่แต่ก็ได้มีการปรากฏข้อมูลออกมาแหละครับว่าตัวของเคนนี่นั้นมีน้องสาวอยู่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าคุเชลครับที่เป็นแม่ของรีวายนั่นเองส่วนอีกหนึ่งคนนั้นก็เป็นปู่ของเคนนี่ครับที่ไม่ได้มีการปรากฏชื่อออกมาเช่นกันอายุและข้อมูลส่วนตัวของเคนนี่นั้นรวมไปถึงส่วนสูงน้ำหนักต่างๆเนี่ยไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาในเนื้อเรื่องเลยครับย้อนกลับไปในอดีตนะครับในตอนที่เคนนี่นั้นยังเป็นหนุ่มเคนนี่นั่นเองครับได้อาศัยอยู่ที่เมืองใต้ดินอันเป็นสถานที่นะครับที่เต็มไปด้วยอาชญากรและคนยากจนเต็มไปหมดเลยล่ะครับเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่พลังของความเป็นนักรบจากตระกูลแอคเคอร์แมนที่มันฝังอยู่ในสายเลือดนะครับได้ตื่นขึ้นมาในตัวของเคนนี่เคนนี่นั้นนะครับก็ได้รู้สึกถึงพลังที่พุ่งพล่านในตัวของเขาทำให้เขานั้นเนี่ยมีทักษะในการต่อสู้และพละกำลังที่เหนือกว่าคนทั่วไปมากๆเคนนี่นั้นนะครับเชื่อว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดครับเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการไล่ฆ่าพวกสารวัตรทหารโดยว่ากันว่าเคนนี่นั้นได้ทำการสังหารพวกสารวัตรทหารรวมทั้งหมดเนี่ยไปกว่าร้อยคนกันเลยทีเดียวครับจนทำให้เขานั้นได้รับฉายาว่าเคนนี่จอมเชือดมาในที่สุดนะเรียกได้ว่าตัวตนของเคนนี่นั้นนับได้ว่าเป็นตัวตนที่น่าหวาดกลัวของพวกสารวัตรทหารเป็นอย่างมากวันหนึ่งนั่นเองครับเคนนี่นะก็ได้ไปเยี่ยมปู่ของเขาที่นอนป่วยใกล้ตายอยู่บนเตียงครับตัวของเคนนี่นะก็ได้บอกกับปู่เขาว่าเขานั้นเนี่ยได้เจอกับคนในตระกูลแอคเคอร์แมนในเขตชิกันชิน่านะเพราะว่าพวกเขานั้นถูกเอารัดเอาเปรียบทางธุรกิจครับแถมยังโดนกดขี่สารพัดจนต้องย้ายถิ่นฐานอย่างยากลำบากซึ่งตรงนี้เองครับเคนนี่เนี่ยก็หมายถึงพ่อของมิคาสะนั่นเองด้วยเหตุนี้เองครับเคนนี่นั้นจึงได้ตั้งคำถามกับปู่ของเขาว่า เหตุใดเองนะครับตระกูลนักรบที่คอยช่วยกันต่อสู้ปกป้องกษัตริย์มาอย่างยาวนานอย่างตระกูลแอคเคอร์แมนนั้นถึงถูกกดขี่และถูกไล่ฆ่านะครับจนแทบจะตายกันหมดทั้งโคตรทั้งตระกูลอยู่แล้ว ปู่ของเคนนี่เนี่ยจึงได้ยอมเล่าเรื่องนะครับเรื่องที่กษัตริย์นั้นไม่สามารถลบความทรงจำของผู้คนในตระกูลแอคเคอร์แมนได้เขาเนี่ยจึงได้ทำการสั่งให้ไล่ล่าคนในตระกูลแอคเคอร์แมนทั้งหมดครับเมื่อได้ยินดังนั้นเนี่ยเคนนี่นะครับก็ได้พูดตัดพ้อว่าโลกใบนี้นั้นมันช่างเน่าเฟะกันซะเหลือเกิน นอกจากนี้แล้วครับตัวของเคนนี่ก็ยังบอกอีกว่าเขานั้นเนี่ยได้ทำการตามหาตัวของคูเชลจนเจอครับโดยที่คูเชลนั้นเนี่ยทำงานเป็นโสเภณีอยู่ที่เมืองใต้ดินเธอนั้นท้องกับลูกค้าคนหนึ่งซึ่งเคนนี่นั้นก็พยายามจะบอกให้คูเชลนั้นเอาลูกออกแต่ตัวของคูเชลนั้นนะครับก็ไม่ยอมโดยเธอนั้นเนี่ยได้ดึงดันนะครับที่จะเก็บลูกของเธอเอาไว้หลังจากนั้นเนี่ยเคนนี่ก็ได้สืบเรื่องราวของกษัตริย์ในกำแพงจนเจอเข้ากับอูริเลสและรอดเรสครับโดยที่อูรินั้นเนี่ยแท้จริงแล้วเขาก็คือกษัตริย์ผู้ครอบครองพลังของไททันนั่นเองเคนนี่นั้นได้ทำการเข้าต่อสู้กับอูริและเขาเนี่ยก็ได้พ่ายแพ้ไปอย่างรวดเร็วจนเคนนี่นั้นนะครับแทบจะไม่อยากเชื่อเลยว่าโลกใบนี้นั้นจะมีคนที่แข็งแกร่งกว่าเขาอยู่ในตอนนั้นเองครับเคนนี่นั้นก็ได้เห็นไททันเป็นครั้งแรกอีกด้วยเคนนี่นั้นพยายามแกล้งร้องตะโกนเพื่อขอความอ่อนแอให้อูรินั้นเห็นใจพร้อมกับการได้ขว้างมีดไปปักที่แขนของอูริครับซึ่งอูรินั้นก็ไม่ได้แสดงความเจ็บปวดออกมาแต่อย่างใดนะอูรินั้นนะครับได้เข้าใจในขณะนั้นเลยครับว่าตัวของเคนนี่นั้นเป็นคนจากตระกูลแอคเคอร์แมนเขาจึงได้ก้มหัวขอโทษเคนนี่สำหรับเรื่องที่กษัตริย์คนก่อนๆนั้นได้มีการสั่งฆ่าล้างตระกูลแอคเคอร์แมนนั่นเองครับเคนนี่นั้นตกใจเป็นอย่างมากนะกับพฤติกรรมของอูริที่แม้ว่าอูรินั้นจะเป็นกษัตริย์ที่ทรงอำนาจก็ตามแต่เขานั้นก็กลับก้มหัวให้กับคนที่ถูกเรียกว่าเดนมนุษย์อย่างเขานั่นเองครับสิ่งที่อูริทำนั้นมันก็กลับเป็นการทำให้ตัวของเคนนี่นั้นเกิดความประหลาดใจในจิตใจไม่น้อยกันเลยทีเดียวล่ะครับเคนนี่นั้นนะครับได้ยอมเป็นคนที่คอยรับใช้และติดตามอูริเรสซึ่งอูรินั่นเองนะครับก็ได้ยอมรับจนพวกเขานั้นเนี่ยมีความสนิทสนมกันมากขึ้นนะผลจากความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับก็ทำให้การตามล่าฆ่าคนในตระกูลแอคเคอร์แมนนั้นได้หยุดลงไปอย่างสมบูรณ์ในที่สุดซึ่งในช่วงนั้นเองครับเคนนี่เนี่ยก็ได้เดินทางไปที่เมืองใต้ดินเพื่อไปหาคู่เชลน้องสาวของเขาแต่เมื่อมาถึงเนี่ยเขาก็กลับเจอร่างของคู่เชลที่เสียชีวิตลงในห้องพร้อมกับเด็กคนหนึ่งแหละครับที่นั่งอยู่ปลายเตียงเคนนี่นั้นรู้ได้ทันทีเลยว่าเด็กคนนี้ก็คือลูกของคู่เชลเคนนี่นั้นจึงตอบแทนคู่เชลโดยการเอารีวายไปเลี้ยงครับด้วยความที่เคนนี่นั้นเป็นนักฆ่าเขาจึงได้ทำการสอนวิธีการต่อสู้ให้กับรีวายมากมายสอนการใช้มีดนะครับการเข้าหาผู้คนอย่างก้าวร้าวจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยรีวายนั้นสามารถเอาชนะผู้ใหญ่ได้อย่างสบายๆเลยล่ะครับเคนนี่นั้นจึงเลือกที่จะทิ้งรีวายไว้เพราะเขานั้นคิดว่าตัวเองนั้นไม่เหมาะสมที่จะเป็นพ่อใครหรือปกครองดูแลใครและเขานั้นนะครับก็ไม่ได้มีอะไรอยากจะสอนรีวายแล้วนั่นเองหลังจากนั้นนะครับเคนนี่เนี่ยก็ยังคงคอยรับใช้อูริเรื่อยมาครับเวลานั้นได้ผ่านไปนะครับจนถึงเวลาที่อูรินั้นจะต้องตายเพื่อให้ลูกหลานนั้นได้สืบทอดพลังไททันต่อไปเคนนี่นั้นนะครับได้พูดคุยกับอูริเป็นครั้งสุดท้ายทั้งคู่นั้นได้หวนคิดถึงมิตรภาพนะครับที่มีให้กันมาตลอดเวลาหลายปีเคนนี่นะครับเชื่อในการใช้ความรุนแรงครับที่ว่าเขานั้นเนี่ยได้มาเป็นเพื่อนกันก็เกิดจากความรุนแรงแต่ตัวของอูรินั้นก็คิดต่างจากเคนนี่ครับอูรินั้นคิดว่าสิ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นเพื่อนกันนั้นไม่ใช่ความรุนแรงแต่มันคือโชคชะตาและปาฏิหาริย์มากกว่าครับสุดท้ายแล้วอูรินั้นก็ได้ตายลงไปนะโดยการถูกฟรีด้า ที่แปลงร่างเป็นไททันเนี่ยกินเข้าไปเพื่อทำการสืบทอดพลังของราชาไททันแต่ถึงอูรินั้นจะตายไปแล้วครับแต่เคนนี่นะก็ยังคงคอยรับใช้ตระกูลเรสต่อไปเพราะเขานั้นถือว่าฟรีด้าเป็นคนที่ได้รับความทรงจำของอูริทั้งหมดมาท่านเองครับเคนนี่นั้นเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยเขานั้นมีความฝันที่อยากจะรู้ว่าถ้าตัวเองนั้นมีพลังเหมือนกับอูริแล้วนิสัยของเขานั้นจะเปลี่ยนกลายเป็นคนที่รักสันติภาพและหยุดการใช้ความรุนแรงได้เหมือนกับอูริหรือเปล่านั่นเองครับหลังจากที่ได้เกิดเหตุการณ์การล่มสลายของวอร์มาเรียลงเคนนี่นั้นก็ได้รับหน้าที่นะครับในการเป็นกัปตันของหน่วยต่อต้านอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติซึ่งหน่วยนี้นะครับก็เต็มไปด้วยหัวกะทิที่แข็งแกร่งเทียบเท่ากับหน่วยสำรวจกันเลยล่ะครับพวกเขานั้นได้เคลื่อนไหวตามคำสั่งของรอดเรดโดยเคนนี่นั้นเนี่ยได้คอยทำหน้าที่นะครับในการฝึกวิธีการต่อสู้ให้กับคนที่อยู่ในหน่วยนั้นนั่นเองและนี่นั้นนะครับก็คือเรื่องราวในอดีตของเคนนี่แอคเคอร์แมนที่ทางเรานั้นได้ทำการรวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันแล้วล่ะครับ
In humanity's fading twilight, it's my wish to build us a paradise.
ต่อมานั้นเนี่ยเราจะมาดูบทบาทของเคนนี่ในเนื้อเรื่องกันบ้างนะ เคนนี่นั่นเองครับได้ปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในอนิเมะซีซั่นสามตอนที่หนึ่ง เคนนี่นั้นเนี่ยได้รับคำสั่งจากรอดเรสนะครับในการพาตัวของเอเรนและฮิสตอเรียมาให้ได้ เคนนี่นั้นนะครับได้รู้ถึงการเคลื่อนไหวของพวกรีวายครับเขาเนี่ยจึงได้มุ่งหน้าไปที่กระท่อมอันเป็นที่กบดานของพวกหน่วยสำรวจแต่เมื่อไปถึงเนี่ยพวกของเคนนี่นั้นก็ไม่เจอแม้แต่ร่องรอยนะครับของพวกรีวายเลยเพราะรีวายนั้นไหวตัวทันครับหลังจากนั้นเคนนี่ก็ได้มองแผนของรีวายออกว่าเขานั้นเนี่ยจะได้ไปที่เขตทรอสนะเคนนี่นั้นได้พากำลังพลของเขานั้นไปดักพวกรีวายอยู่ที่เขตทรอสพร้อมในตอนที่รีวายนั้นนะครับกำลังเผลออยู่นั่นเองเคนนี่นะก็ได้อ้อมไปด้านหลังและทำการยิงปืนใส่นีฟ่าจนตายไปครับรีวายนั้นพยายามหลบหนีจากการไล่ล่าของเคนนี่และในระหว่างที่เคนนี่นั้นกำลังไล่ตามรีวายนั้นเขาได้พูดล้อเลียนนะครับรวมไปถึงการดูถูกรูปร่างของรีวายที่เป็นคนตัวเล็กกว่าเพื่อนๆเนี่ยอย่างสนุกสนานกันเลยล่ะครับแต่รีวายนั้นก็สามารถหลบหนีไปในบาร์ได้ทันเคนนี่นั้นนะครับได้เข้าไปในบาร์และในขณะเดียวกันนั้นเคนนี่ก็ได้ให้ลูกน้องของเขานะครับล้อมบาร์แห่งนี้ไว้ทั้งหมดรีวายเนี่ยได้ทำการพูดคุยกับเคนนี่เล็กน้อยเพราะเขานั้นประหลาดใจว่าทำไมคนอย่างเคนนี่นั้นถึงมาทำงานให้กับพวกรัฐบาลครับแต่เคนนี่นั้นก็บ่ายเบี่ยงที่จะตอบเขานั้นนะครับได้บอกว่าเด็กอย่างรีวายนั้นไม่เข้าใจเรื่องของผู้ใหญ่จากนั้นเคนนี่นะครับก็ยังได้พูดเหน็บแนมรีวายอยู่ตลอดแหละครับพร้อมกับการได้ขว้างเก้าอี้ไปที่บาร์นะในตอนที่เคนนี่นั้นประมาทรีวายก็ได้ใช้ปืนลูกซองในการยิงใส่เคนนี่แต่เคนนี่นะก็ยังมีไหวพริบนะครับเพราะว่าเขานั้นเนี่ยก็ได้เอาเก้าอี้มาป้องกันกระสุนไว้ทำให้เขานั้นกระเด็นออกมานอกร้านอย่างรุนแรงครับเคนนี่นั้นยอมรับว่าเขานั้นประมาทรีวายเกินไปหน่อยจนทำให้จะต้องเสียท่าถึงแบบนั้นเองครับพวกลูกน้องของเคนนี่นะก็สามารถจับตัวของเอเลนฮิสตอเรียและนำตัวไปที่โบสถ์ของรอดเรสในทันทีครับหลังจากนั้นเคนนี่ก็ได้รู้ว่าลีฟนะครับที่เป็นพ่อค้านั้นได้หักหลังเขาเพื่อไปทำการร่วมกับหน่วยพวกสำรวจเคนนี่นั้นจึงได้ทำการฆ่าลีฟจนตายในทันทีทีนี้เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์นะครับที่ถ้ำใต้โบสถ์ของตระกูลเรสครับที่รอดเรสนั้นนะครับได้ทำให้ฮิสตอเรียนั้นเห็นความทรงจำเกี่ยวกับฟรีด้าที่ถูกพ่อของเอเลนนั้นกินเข้าไปเคนนี่นั้นได้บอกให้รอดนั้นนะครับรีบทำตามแผนที่ทำให้ริสตอเรียนั้นนะครับกลายเป็นไททันแล้วกินเอเลนเข้าไป เพราะว่าพวกรีวายนั้นนะครับกำลังจะตามมาขัดขวางกำลังของเคนนี่ได้มารอที่ปากถ้ำนะครับเพื่อรับมือกับรีวายและพวกสำรวจนะจากนั้นไม่นานนะครับพวกของรีวายก็ได้บุกเข้ามาพร้อมกับได้ทำการระเบิดถังนะครับเพื่อให้เกิดควันบดบังทัศนวิสัยของพวกเคนนี่ครับในระหว่างที่หน่วยสำรวจนะครับกำลังต่อสู้กับลูกน้องของรีวายนั้นเคนนี่ก็ได้ปรากฏตัวออกมาช่วยเหลือลูกน้องของเขาในการต่อสู้กับรีวายเคนนี่นั้นได้ทำการเข้าปะทะกับรีวายตัวต่อตัวครับและเขาก็ยอมรับว่ารีวายนั้นกล้าหาญมากแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเคนนี่นั้นก็ได้เสียท่าให้กับรีวายโดยที่เขานั้นนะครับถูกรีวายฟันเข้าที่ท้องแบบเฉียดๆครับเมื่อเคนนี่นั้นได้รับบาดเจ็บเขาจึงได้ล่าถอยไปหารอดเรสทันทีเคนนี่นั้นนะครับได้ฟังรอดเรสพูดกับฮิสตอเรียมันจึงทำให้เขาเข้าใจว่าถึงตัวเองนั้นจะกลายเป็นไททันแล้วก็กินเอเลนเข้าไปเขานั้นนะครับก็ไม่สามารถใช้พลังของไททันบรรพบุรุษได้ครับเคนนี่พยายามจะฆ่ารอดเรสครับแต่ฮิสตอเรียนั้นก็ได้เข้ามาห้ามไว้เคนนี่จึงได้เดินไปหาเอเลนนะครับเพื่อใช้มีดนั้นเข้าไปกรีดที่หน้าผากของเอเลนหวังจะให้เอเลนนั้นเปลี่ยนร่างเป็นไททันแล้วต่อสู้กับฮิสตอเรียหลังจากนั้นเคนนี่นะครับก็ได้ล่าถอยออกไปจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์นะครับมันก็ได้กลับตาลปัตรกันนะเพราะว่ารอดเลนนั้นได้กลายร่างเป็นไททันจนขนาดตัวของมันนั้นใหญ่มากและส่งผลทำให้ถ้ำนั้นเกิดการถล่มลงมาครับเคนนี่นั้นพยายามจะช่วยเหลือพวกลูกน้องของเขาให้รอดจากการถล่มของถ้ำแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้ครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเคนนี่ก็สามารถหนีออกมาได้จากถ้ำโดยที่ลูกน้องของเขานั้นตายไปทั้งหมดเคนนี่ในสภาพใกล้ตายนั่นเองครับก็ได้พบกับรีวายอีกครั้งเคนนี่นั้นรู้ตัวดีครับว่าเขานั้นกำลังจะตายและเขานั้นเนี่ยก็ได้นำเซรุ่มไททันออกมาให้รีวายดูเคนนี่นะครับได้บอกว่าเขานั้นไม่อยากตายและอยากจะได้พลังไททันมาครอบครองอีกด้วยแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ได้เข้าใจความรู้สึกของอูริในอดีตนะครับที่อูรินั้นได้ทำการก้มหัวขอโทษเขาเพราะทุกคนนั้นล้วนมัวเมาในบางสิ่งเสมอครับและสิ่งที่ทุกคนมัวเมานั้นก็ต่างเป็นแรงผลักดันนะครับให้ทุกคนก้าวต่อไปทุกคนนั้นต่างตกเป็นทาสของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเสมอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยรีวายก็ได้ถามเคนนี่แหละครับว่าแท้จริงแล้วเคนนี่เป็นอะไรกับคุเชลกันแน่เคนนี่จึงได้บอกว่าเขาเนี่ยเป็นพี่ชายของคุเชลครับมันจึงทำให้รีวายรู้ว่าแท้จริงแล้วเคนนี่ก็คือลุงของเขานั่นเองเคนนี่นะก็ยังได้บอกอีกว่าเขานั้นได้ทิ้งรีวายไปในอดีตนั้นก็เป็นเพราะว่าตัวของเขานั้นเนี่ยไม่ได้ถูกลิขิตให้มาเป็นพ่อของใครเคนนี่นั้นนะครับจึงได้นำเซรุ่มมอบไว้ให้กับรีวายพร้อมกับการเขานั้นเนี่ยได้จากไปในทันทีครับก็เป็นอันจบบทบาทของเคนนี่ในเนื้อเรื่องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
Sheriff is here, and I aim to exterminate all the vermin I can find. Bang! Bang!
ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูความสามารถของเคนนี่กันบ้างครับ เคนนี่นั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามีสายเลือดของตระกูลแอคเคอร์แมนนะอันเป็นตระกูลที่เป็นนักรบที่แข็งแกร่งมากๆทำให้เขานั้นมีความสามารถในการใช้พลังของไททันได้ในขณะที่ร่างกายนั้นยังเป็นมนุษย์อยู่ครับ พลังของเคนนี่ได้ตื่นขึ้นเมื่อเขารู้ตัวว่าตัวเองนั้นมีเป้าหมายที่จะทำบางสิ่งบางอย่างครับทำให้ทักษะในการต่อสู้ของเขานั้นเพิ่มขึ้นสูงมากกว่าเดิม ในช่วงที่เคนนี่นั้นเป็นวัยรุ่นนั่นเองครับเขาเนี่ยเชื่อว่าตัวเองนั้นเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดเขามีความสามารถในการต่อสู้และพละกำลังที่เหนือกว่าใครในละแวกนั้นทั้งหมดนะทำให้เขานั้นเนี่ยสามารถลอบสังหารพวกสารวัตรทหารไปได้กว่าร้อยนายกันเลยล่ะครับทำให้ชื่อเสียงความเป็นเคนนี่จอมเชือดของเขาเนี่ยดังกันไปจนทั่วเมืองไปหมดนะเรียกได้ว่าทั่วเมืองนั้นก็ต่างผวากับการมีอยู่ของเคนนี่เป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามแล้วครับเคนนี่นะก็ได้เจอเข้ากับคนที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองเป็นครั้งแรกนั่นก็คืออูริเลสครับถึงแบบนั้นแล้วเนี่ยเคนนี่ก็ยังมีทักษะในการต่อสู้หลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการใช้มีดนะครับหรือแม้แต่ความไร้ความปราณี จนแม้กระทั่งรีวายเองเนี่ยก็ยังยอมรับเลยแหละครับว่าเคนนี่นั้นร้ายกาจกว่ารีวายมาก นอกจากจะมีทักษะในการต่อสู้และพละกำลังที่มากแล้วเคนนี่ก็ยังมีความสามารถในการใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติแบบใหม่ได้อย่างคล่องแคล่วอีกด้วย ดังที่เราจะได้เห็นเขานะครับใช้ในการปะทะกับรีวายเคนนี่เนี่ยยังมีความสามารถในการใช้ปืนที่แม่นยำสูงอีกด้วย แต่อาวุธที่เขาเชี่ยวชาญที่สุดก็น่าจะเป็นมีดแหละครับเพราะเคนนี่นั้นเนี่ยใช้ในการฆ่าผู้คนมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆมีดนั้นนะครับเป็นอาวุธในการลอบฆ่าสังหารที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะมีดนั้นสามารถฆ่าให้ผู้คนตายได้อย่างเงียบเชียบอีกทั้งยังสามารถพกพาได้สะดวกซ่อนก็สะดวกอีกด้วย สามารถซุกซ่อนตามร่างกายได้ง่ายกว่าอาวุธอื่นๆมากๆนอกจากนี้แล้วเคนนี่ก็ยังมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมครับเขานั้นยังเป็นคนที่มีไหวพริบที่ดีเยี่ยมเป็นนักวางแผนกลยุทธ์ที่ดีอีกด้วยเขานั้นสามารถวิเคราะห์สถานการณ์รวมไปถึงควบคุมสถานการณ์ให้เป็นไปตามที่ตัวเองคาดหวังได้อย่างมีไหวพริบอีกด้วยครับเขานั้นสามารถมองทะลุแผนของรีวายทั้งหมดจนสามารถลักพาตัวของเอเลนและฮิสทอเรียไปหารอตเรสได้สำเร็จเคนนี่นั้นเองนะครับก็ยังมีความเป็นผู้นำสูงอีกด้วยด้วยความที่เขานั้นเป็นหัวหน้าของหน่วยต่อต้านอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติเขานั้นสามารถควบคุมทหารและลูกน้องของเขาได้อย่างดีเยี่ยมแม้ว่าทหารในหน่วยของเขานั้นจะรู้ว่าแท้จริงแล้วเคนนี่นั้นเป็นฆาตกรแต่ทุกคนนั้นก็กลับทำตามคำสั่งของเคนนี่อย่างไม่มีข้อกังขาหรือข้อโต้แย้งใดๆโดยรวมแล้วเนี่ยเคนนี่นั้นถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่อันตรายมากๆและน่าจะอันตรายนะครับเป็น top tier ของเรื่อง Attack on Titan เลยก็ว่าได้ฝีมือของเขานั้นนะครับเทียบได้กับรีวายหรืออาจจะแข็งแกร่งกว่ารีวายเลยก็เป็นไปได้ในตอนหนุ่มๆนะความสามารถของเคนนี่ที่ปรากฏออกมาในเนื้อเรื่องนะครับก็น่าจะมีประมาณนี้แต่เราก็ขอ confirm ไว้แหละครับว่าตัวละครนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูความสัมพันธ์ของเคนนี่กับตัวละครอื่นๆในเนื้อเรื่องกันบ้างครับคนแรกเนี่ยก็คงจะเป็นรีวายนะเคนนี่นั้นนับได้ว่าเป็นลุงของรีวายแหละครับที่เขานั้นเนี่ยเป็นพี่ชายของแม่รีวายนั่นเองถึงแม้ว่าเขานั้นจะเป็นลุงของรีวายแต่เขานั้นนะครับก็ได้เก็บเรื่องราวนี้ไว้เป็นความลับตลอดโดยที่ไม่ได้บอกให้รีวายได้รับรู้เลยครับจนกระทั่งก่อนที่เขานั้นจะสิ้นลมหายใจไปเขาก็ได้บอกเรื่องนี้ให้รีวายว่าเขาเนี่ยคือลุงของรีวายด้วยความที่เคนนี่นั้นนะครับจะแสดงความเคารพต่อน้องสาวของตัวเองที่ได้ตายไปเขาจึงได้ทำหน้าที่นะครับในการเลี้ยงดูรีวายให้ดีนะครับในแบบของเขาครับเขาเนี่ยได้สอนให้รีวายต่อสู้เอาชีวิตรอดในเมืองใต้ดินให้ได้จนวันหนึ่งนะครับเมื่อเขาเห็นว่ารีวายนั้นแข็งแกร่งมากพอที่จะอยู่คนเดียวได้แล้วบวกกับการที่เขานั้นไม่สามารถทำหน้าที่พ่อให้กับใครได้นะเขาจึงเลือกที่จะทิ้งรีวายไปครับเมื่อเวลาได้ผ่านไปอย่างยาวนานเคนนี่นั้นก็ได้มาพบกับรีวายอีกครั้งเขานั้นพยายามจะพูดเยาะเย้ยรีวายสารพัดเชิงหยอกล้อและก็หยอกจริงนั่นแหละครับแต่ว่าพวกเขานั้นเนี่ยก็ได้มาพบกันอีกครั้งนะในฐานะศัตรูรีวายนั้นดูเหมือนว่าจะตระหนักอยู่เสมอแหละครับว่าเคนนี่นั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งมากท้ายที่สุดแล้วเคนนี่นะครับก็แสดงความหวังดีให้กับรีวายโดยการมอบเซรุ่มไททันให้กับรีวายไปนั่นเองครับคนถัดไปก็คืออูริเรสอูริเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยเป็นเป้าหมายของเคนนี่ที่ต้องฆ่าให้ได้ครับแต่อูรินั้นนะครับก็สามารถเอาชนะใจเคนนี่ไปได้อูรินั้นเป็นกษัตริย์นะครับที่ได้ก้มหัวขอโทษเคนนี่ สำหรับเรื่องที่กษัตริย์คนก่อนๆนั้นกวาดล้างตระกูลแอคเคอร์แมนมันจึงทำให้เคนนี่นั้นตกใจมากครับพวกเขาเนี่ยได้ทำการพูดคุยปรับความเข้าใจกันจนกลายเป็นเพื่อนในที่สุดนะความภักดีของเคนนี่นะครับที่มีให้กับอูรินั้นไม่มีใครเทียบได้เลยและเคนนี่นั้นนะครับก็เต็มใจนะที่จะยอมรับว่าเขานั้นมีอูริเป็นเพื่อนแล้วใครก็ตามที่พูดดูถูกอูริเคนนี่นั้นจะโกรธเป็นอย่างมากเลยล่ะครับการที่เคนนี่นั้นนะครับได้มาเจอกับอูรินั้นทำให้เขานั้นเลิกเป็นฆาตกรและมีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นแม้ว่าอูรินั้นจะตายไปแล้วครับแต่เขานั้นก็ยังคงทำงานเคลื่อนไหวตามคำสั่งของฟรีด้าคนที่สืบทอดความทรงจำของอูริอีกด้วยคนถัดไปก็คือคูเชลครับคูเชลนั้นเป็นน้องสาวของเคนนี่นะครับที่ทั้งคู่นั้นไม่ค่อยจะสนิทสนมกันเท่าไหร่ถึงแบบนั้นเองครับเคนนี่เนี่ยก็คอยดูแลเธอห่างๆนะเมื่อเคนนี่นั้นรู้ว่าคูเชลท้องเขาก็เกลี้ยกล่อมให้คูเชลนั้นเอาลูกออกแต่คูเชลนั้นก็ไม่ทำครับเคนนี่นั้นเป็นห่วงคูเชลอย่างชัดเจนแบบแสดงออกให้เราเห็นกันเลยล่ะครับเขานั้นรู้สึกเสียใจไม่ได้เห็นการตายของคูเชลและสิ่งที่เขานั้นพอจะช่วยเธอได้ก็คือการเลี้ยงดูรีวายให้ดีในแบบฉบับของตัวเองนั่นเองครับคนถัดไปก็คือรอดเรสเคนนี่นั้นนะครับไม่ได้เคารพรอดเรสเลยนะแม้ว่ารอดเรสนั้นจะเป็นญาติของอูริแต่เคนนี่นั้นก็ดูจะไม่ชอบหน้ารอดเรสเป็นอย่างมากครับเคนนี่นั้นมองว่ารอดเรสนั้นเป็นคนขี้ขลาดต่างจากตัวของอูริลิบลับทำให้เขานั้นมักจะแสดงความก้าวร้าวใส่รอดเรสอยู่ตลอดและคนสุดท้ายก็คงจะเป็นคาเวนนี่แหละครับคาเวนนั้นเป็นทหารใต้บังคับบัญชาของเคนนี่นะเธอนั้นเป็นทหารที่มีความเป็นมืออาชีพมากมีความกล้าหาญนะครับจนเคนนี่นั้นประทับใจในตัวของเธอเป็นพิเศษและคาเวนนั้นก็แสดงออกถึงความเคารพเคนนี่มากเช่นกันในตอนนี้เคนนี่นั้นกำลังจะสิ้นใจตายไปเขานั้นนะครับก็ได้นึกถึงคาเวนอีกด้วยแล้วตัวละครที่น่าจะพอมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเคนนี่ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับที่ปรากฏออกมาในเนื้อเรื่อง ต่อมานั้นเนี่ยเราจะมาดูเรื่องลับๆที่เพื่อนๆอาจจะรู้หรือยังไม่รู้เกี่ยวกับเคนนี่กันบ้างครับข้อแรกครับอาจารย์ฮาจิเมะผู้แต่งเรื่องไททันเปิดเผยว่าแรงบันดาลใจของเขาในการสร้างแรงบันดาลใจของตัวละครเคนนี่นั้นมาจากตัวละครฟิลิปจาก จี ที เอ นั่นเองครับข้อที่สองฉายาของเคนนี่นะครับอย่างเคนนี่จอมเชือดหรือเคนนี่เดอะริปเปอร์นั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากแจ็คเดอะริปเปอร์ครับข้อที่สามในอนิเมะนั้นปรากฏออกมาว่าเคนนี่นั้นได้ฆ่าคนไปทั้งหมดสามคนนั่นก็คือเอลมาแม่ของฮิสทอเรียนิฟ่านะครับที่เป็นลูกน้องของรีวายและดิโมลีฟแหละครับที่เป็นพ่อค้านั่นเอง เอาละครับและทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือเรื่องราวของเคนนี่แอคเคอร์แมนแหละครับที่ทางเราได้ทำการรวบรวมให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันครับหากข้อมูลที่ทางเราได้รวบรวมมานั้นมีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนมาณที่นี้อีกด้วยรวมไปถึงเพื่อนๆนั้นสามารถใส่แท็กเวลานะครับเพื่อเพิ่มเติมแก้ไขเนื้อหาที่ทางเราตกหล่นไปได้เช่นกันครับเพื่อให้หน้าสารบัญ Anidex ของเรานั้นสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นเอาละครับสำหรับวันนี้นั้นขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาหมดเวลาของพวกเราลงแล้วล่ะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ